เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ขณะที่นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งจำนวนประมาณ ยี่สิบ คน กำลังนั่งเรือกลับจากการท่องเที่ยวเกาะรอก เพื่อมายังเกาะกระดานจังหวัดตรัง ก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับฝูงวาฬเพชฌฆาตจำนวนนับสิบตัว ที่ว่ายน้ำโผล่ขึ้นมาโชว์ตัวกลางทะเลอันดามัน จนทำให้นักท่องเที่ยวที่พบเห็นต่างแสดงความตื่นเต้นและส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ เนื่องจากวาฬเพชฌฆาตบางตัวได้ว่ายน้ำเข้ามาใกล้ลำเรือจนเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ละตัวมีขนาดความยาวประมาณ สองถึงสาม เมตร โดยฝูงวาฬกลุ่มนี้ว่ายน้ำอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีก่อนที่จะดำน้ำหายตัวไป ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เนื่องจากพบเห็นได้เป็นครั้งแรก และถือเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณนี้ได้เป็นอย่างดี
นี่ไงโอ้ยเพียบเลยอยู่ตรงนี้
บังฝักหน่อยโอเค โอเค โอเคดีมากดีมากลูกดีมากช่วยกันทำมาหากินหน่อยลูก ดีมากสู้ต่อไปลูกอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยมันโดด สูงสูงหน่อย
มาเล่นคลื่นมาลูก มาเล่นคลื่นมาลูกดีมากตีลังกาเลยลูกตีลังกาโชว์ไปเลยโชว์ไปเลย เออไม่ต้องลีลาไม่ต้องลีลาโชว์ไปเลยเออเออเอออย่างเงี้ยนะเออตีลังกาไปเออเราก็ยังเชียร์มวยเออขึ้นหน่อยขึ้น
ช่องพี่ไม่ใช่ราชดำเนิน
นี่ไงโอ้ยเพียบเลยอยู่ตรงนี้
มาหากินหน่อยลูก